ไหนไผมีมีสร้างตัดผมมาตัดให้ฮอดเฮือน พนักงานตัดผมมาแล้ว
Nej, jag vill inte ha den där.
นั่งดีๆอย่าให้ ขาดลูก
Jag vill inte ha den där.
Har, har du hittat måttbanden?
นั่งดี
Jag vill inte ha den där.
ฮะ
Har du hittat ett måttband, måttbanden?
Jag här va.
มาเด้อ
Ja, för att mäta
Jag här. Jag här.
byxor och sånt.
ไหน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 
ๆอ๋อยินแต่แหก
Nej, inte där bak där
นั่นน่ะฟอกกี้อ่ะน้าปูเติมน้ำให้แล้วน่ะ
ครับผม
Nej, nej. Inte där.
ปั๊บอย่าเอามือขึ้นมาอย่างนั้นมันเปียมันมันขาดเพราะพี่ภูมิจะอันแวนด้าต่ออยู่
แล้วก็
เอาหนังยางมัดให้มัน มัดมันไว้เลยให้มัน โผล่มาแต่หัว
Men jag har redan den där.
เอาตรงไหนเปิดข้างไว้หลังหางไว้หลัง
ทรงอะไรก็ได้ที่มันเข้ากับใบหน้ามันน่ะให้มันดูได้หน่อยสิ
มันบอกมันไม่ตัดหลังมา
ทรงอะไรก็ได้ที่มันลดความมึนน่ะ ช่วงนี้อัน
Aj.
ร้านตัดผมกับบ่เสี่ยงไปแล้วค่ะ เอาให้คนมาตัดให้อยู่บ้านเล็กน้อย เอาคนที่ไว้ใจว่ามีความปลอดภัยมา นั่งเฉยๆอย่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาปั๊บไม่งั้นเอามันไม่งั้นมันจะแหว่ง
อยากแบ่งไหม เดี๋ยวได้ skinhead นะต้อมนะ
ข้างหลังอ่ะมันชนมันชนไหล่แล้วมันมันบาน
ใช่ มันจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
แต่ไอ้ปั๊บเหมาะที่สุดคือทรงกะทิอ่ะทรงกระโปะอ่ะ
อ๋อ
ทรงกะลาน่ะเหมาะกับหน้ามที่สุดละ
อะไรไม่โดนปั๊บ
มันมันกินผมหรือเปล่าแม่มันดึงผมมันดึงหรือเปล่า
ไม่ผมเอามือหนีบไว้อยู่
เอ้ยเริ่มเป็นทรงแล้วปั๊บมันสั้นแล้วอ่ะ อืม
Aj!
อ๋อ
อย่าหดคอสิลูกไม่งั้นพี่แบงค์ทำไม่ได้ มันไม่มันมันคมป่ะมันไม่คมแล้วมัน
Aj, aj, aj.
มันมันไม่เจ็บปั๊บพี่ดึงไว้อยู่
overact ไง
Kan jag få saxen?
มือพี่หนีบอยู่ปั๊บ
กรรไกรมันไม่ได้คมเท่าแบตเตอรี่หรอกปั๊บมันไม่ได้ไวกว่าด้วย หรือแกจะให้แม่ตัด
เป็นขั้นเป็นแบบอย่าหดหัว
เอ๊ะ ความยาวไม่ความยาวให้มันมีความยาวนั่นแหละแต่ว่าอย่าให้มัน
เงยหน้า ครับ
Nej, nej, nej.
ไอ้ปั๊บอะถ้ามันตัดผมรองทรงมันจะเหมือนเด็กไทยบ้านทันทีเลย มันจะเกรียนเกินไปต้องเอาแบบแนวๆให้มันหน่อยดู
Nu tar vi saxen.
เสร็จแล้วปั๊บ
<laughs> ไหน
Yay! Får jag se spegeln?
<laughs>
I min spegel.
อันนี้อ่ะ ถือไว้ดู
อ่ะ พิง
Jag kan inte se.
อ๋อ คนละ
Äh.
ไม่ต้องเอียงไปเอียงมานั่งตรงๆไม่งั้นพี่แบงค์ตัดเบี้ยวนะไม่หล่อ
ตรงตรง
นะ
Jag kan, jag kan göra här. Här.
อ๋อไม่ต้องเอามือออกอย่างนี้เหรอ ตัดไปอย่างนี้เหรอ
Nej, inte där. Där.
ฮะ
Ja.
ข้างหน้าอ๋อ
เดี๋ยวตัดให้
เดี๋ยว
ยังไม่รีบ
Med saxen.
เมียดซักเซน
Den där är jätteond.
ไหน
Jo. Kolla bakom då.
อยู่นิ่งๆจ้ะ
ดูนูมาสเตสตินปุ๊บปั๊บ ถ้าไม่นิ่งมันก็จะไม่ได้ทรงตามที่ต้องการนะ
Nej!
ทำไมผมเป็นขุย ไปโดนอะไรมาปะไป นอนทับอะไรมา
Aj, jag vill ha. Vänta, jag vill ha.
หลับตาสิแล้วก็อย่า ขยับให้มันมาก
Jag behöver vatten.
อะไร
Jag behöver vatten.
ไหนไหนไหน นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆเขาจะตัดให้ดีๆ อ่ะ
Aj, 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 aj,
น่ะเห็นไหมเจ็บกว่า ไหม
กรรไกรไม่คมมันจะนั่นกว่านะ
aj. Aj.
กันไกลของน้าปูมีไหม
Aj.
เอาน้ำปูยังดีกว่าเอาเอากรรไกรใหญ่ของน้าปูมาตัดมันดีกว่า กรรไกรเหล็กน้าปูไม่รู้อยู่ไหนแล้วกรรไกรตัดผมอ่ะ
นั่งดีๆ
Mm, mm, jag vill ha vatten.
เน่หันตัดผมละอยากนั่นอยากนี่ได้ยังนี่นะ
Mm. Visst är det sitter?
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่ม หล่อเว้ย
Aj, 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 aj.
เอาเอาใบหู
Ah.
โอ้ยเริ่มว่น
เห็นไหม
แง่งแวนแง่งกระจกอีกต่างหากกันนะ
Bye bye.
แว่นตา
รอบอ
อันนี้แค่เปิดข้างเดียวนะ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย วิหล่อมาปั๊บ
ลองหันข้างให้แม่ดูหน่อยเห็นไหม
Nu.
อุ้ยปั๊บ อุ้ยหล่อ
Är jag klar nu?
ยังเพิ่งหล่อข้างเดียวลูกหล่อยังไม่เสร็จ
แว่นตา ข้าง
หล่อยังไม่เสร็จปูนหมด อืมใกล้หล่อละใกล้หล่อละ บายหล่อแล้วเว้ย
ได้เท่านั้น
หล่อได้เท่านี้ได้เท่านี้ใช่ไหมเจนดูสิ หันอีกข้างหนึ่งมาสิ เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ใส่เจลให้นะ โอ้โหหล่อในหันข้างสิหันมองไปทางโน้นสิ
Jo.
หันมาอีกนิดนึง
หันไปทางเนี้ยเออเนี่ยหันอย่างเงี้ยดูดูเนี่ย
โอ้โหหล่อแล้วไว้หันหน้าตรงสิ
เกาหลี
โอ้โหไหนดูสิ
หน้ามันเลียวขึ้นเลยไหม
เออดูหน้าเล็กลงเลยหน้าไม่บานเลย ทิต้ามามา
หน้ามันเลียวขึ้น
เอออะเสร็จแล้วใช่ไหม
Ja.
ไปอาบน้ำไหม
Mm.
เดี๋ยวให้พี่ภูมิให้พี่ภูมิต่อทีเนี้ย
ภูมิน่าจะตัดง่าย
Ja. Jag vill också ha den där.
ตอนนี้เป็นคิว ของอ้วนแล้วนะ
Kolla vad cool det är. Kolla vad jag cool jag är.
มัดจุกไว้ก่อนก็ได้ลูก
นี่นะครับผม
Okej, du vet, om jag klipper krav, då får du glass och cola.
แยกเส้นผมกัน
Nej, jag kommer inte klippa mig. Jaha. Så ni har mycket hår.
Nu kommer rakaapparaten. Hur kommer han se ut? Ska han bli flin?
จอนนะเนี่ย
Ska han bli flintskallig?
อืม
Hur kommer han se ut?
แค่จอนนะ
เอียงให้พี่แบงค์หน่อยลูก
เงยเงยเงยหน้า เอามือ
เริ่มเป็นเบ้าเลยได้เริ่มมีสิวเลยได้พูดลง
เนี่ยเนี่ยสวย
ไหน
แบบนี้สวย
แบบที่มันมัดได้นะ
มันยาวนี่
ใช่มัดไปด้านหลังได้
มันไปถึงลังนะ
เออ
แม่ผม
Nej, jag tror inte jag vill ha en sån där.
มันจะไกลมันจะไม่ยากแม่มัดให้นี่นะ
Kan, kan inte Alexander bli flintskallig?
ไหน
นี่ไม่อย่าเพิ่งมากวาดตอนนี้ตรงเนี้ย
เพชรเพชรเพชรอย่าเพิ่งขยันลูก รอให้เสร็จทีเดียวแล้วค่อยลูกค่อยมาทำเพราะต้องใช้ไอ้นี่ใช้ดำ
Vänta, så ska han också klippa eller?
Nej.
แวม
Nej.
Axel?
ไหน
Nej.
มันสั้นขนาดนี้แล้วฉันก็โกนหัวแล้วเหมือนพ่อมันละ
ภูมิไปนอนทับอะไรมาเนี่ยเป็นขุยเลยผม
หืม
ผมเป็นขุย เห็นไหม
คุย
ใช่ เหมือน หมากฝรั่งโดนผมอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆงั้น
ผมมันมันแล้วมันฝุ่นมันเกาะหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
ยังไม่ได้อาบน้ำสระผมเลยมาจากโรงเรียนนะ อดสวายเลยเจ๋ง
ฮะ
รำคาญมันนานมาก
ปิดเตาเตาข้าวซะ มันขึ้นสุกแล้วล่ะ เออพี่วันก็พี่วันก็เริ่มหล่อละ ไอ้มันสั้นขึ้นอีกนิดนึงอะข้างหลังอะให้มันบางลงอะ
ครับ ของผมมีแอบตัดยากนิดนึง
ทำไม
ผมยาวเกิน
ให้มันเหมือนกับรองทรงข้างหลังอะให้มันเหมือนกับ
ครับผมพยายามตัดไล่หลัง
เขาเรียกอะไรนะ
เอาไอ้นั่นซอยก่อนดิ
เออเอากรรไกรซอยให้มันบางก่อนนี่
อันใหญ่อ่ะ ไม่ก็เอาอันใหญ่ซอยอ่ะ
ไม่ผมเอานี้ใส่ได้
เออนั่นแหละไถไถเดี๋ยวมันก็ขึ้นทรงเอง
เมื่อกี้คาเลมนึกว่าจะเอาแบบอีกา ด้านหลังปล่อยปล่อยหลังยาวให้นิดนึง
ไม่ได้หรอกไอ้อ้วนมันจะยิ่งดูอ้วนไป
I have no doubt that Marty had plenty of fun with his fifteen minutes, but, but at the same time, If signing this contract means one of the two will die, then it's probably for the best that we just miss? Oh, you never know, and yeah, hand crank.
อืมให้มันดูแบบหันหน้าให้แม่สิ
ไล่ผม
Ja.
หันข้างๆดิเออ เออ
เอากูลอง
Så jag klarar det.
ข้างเนี้ย ข้างเนี้ยสวยข้างนี้มัน เด๋อๆอยู่ไม่เป็นไรให้มันไปอาบน้ำอาบน้ำมาก่อนสิลูก
มันจะ
Boy, howdy, those biscuits sure were good.
นี่ไง
Ja, det är också.
เดี๋ยวไปอาบน้ำมาแล้วก็ให้ให้แม่ดูอีกทีนึง
แล้วมาดูอะไร
ไหนดูดิเนี่ยเสร็จแล้วหันข้างมาสิอืมหันฝั่งนี้มาสิอืมรอแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่จะลองมัดให้ดูไหนดิหันข้างมาให้แม่ดูสิเออ เสร็จแล้วดูบบดูอ้วนหลายก็เกาดูผอมลงไปตั้งเยอะเลยอ้วนหันข้างๆมาสิทีนี้หันหน้ามาเออ เสร็จแล้วหล่อแล้วเนี่ยเห็นไหมหล่อเกินลูกแม่ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าไงพี่เจ๋ง
ไข่ ฮะ
ข้างๆสิทีนี้อืมพอดูได้หน่อยนึงอีกข้างนึงนะอืมเออ
ต้มยำไม่มาทีก็ได้
โหหล่อจังเลย